อยู่ที่น้ำพริก
ค่ะ
กับเซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะ
ถือเป็นการ come
comeback นครสวรรค์
comeback ในรอบกี่ปีอะในแบบว่าที่หมายถึงว่าละครอะไรอย่างเงี้ยตรงความทรง
เมืองเราแบบว่าอยู่รอบๆ
อ่า
แต่ว่าวันนี้เรามา
แต่คือแต่
เออ
เรียกได้ว่าจะครบอำเภอคือเหมือนชูความเป็นนครสวรรค์เราก็สามารถแบบเหมือนมาเที่ยวได้ มีพื้นที่สีเขียวมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ได้
แต่ว่าอีก สิบสอง วันที่เหลือก็จะมีไฮไลท์ทุกวันเลย
อ่า
การถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาได้ครับมามาเที่ยวได้ก็เป็นพื้น
เออ
อย่างเงี้ยคน
จึ้งมาก
เออจึ้ง
จึงไหม
จึ้งมากจึ้งมากแล้วก็คือที่สำคัญคือได้ดู
เออ
เดินแบบชอบมุมไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหม
เมื่อกี้เราได้เดินนะ
เราจริงๆเด็กๆก็เคยมาที่นี่บ่อย
เอ้ย
สำหรับใครที่แวะเวียนหรือผ่านไปผ่านมาอะไรเลยอ่ะเออรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยฉันมีส่วนมีส่วนร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์
มันก็อยู่นครสวรรค์
ใช่ก็คือไอ้นครสวรรค์
ฝากเองเลย
เออ
ค่ะ
<laughs>
ก็ฝากด้วยละกันค่ะสำหรับเออใครที่ท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาหรือว่าจะเป็นคนนครสวรรค์เองนะคะ
ครับผม
ก็มาเที่ยวเซ็นทรัลนครสวรรค์กันเยอะๆนะคะ เปิดแล้วค่ะสวยงามแล้ว
ประสบการณ์นี้ที่ทางเซ็นทรัลตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาครับที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ครับ
เอ
โอเคอ่ะ insert ช่ำๆค่ะ
เอาพูดถึงละครพูดถึงละครจีรานีหน่อยเอาฟื้นตำนานสั้น
ฟื้นตำนาน
เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะคะ
ละครด้วยกัน
คือคือคือเอางี้นะคือผมไม่ได้ยอ
บอกว่าแบบเจมส์ดูดีขึ้น จริงๆแบบดูดีขึ้นตลอดเลยผัด
นี่เราฉีดผัดกันฉีดนะ
ขัดกันฉีด
กันฉีดเลย
มันมันเป็นยังไงในรอบกี่ปีนะ
ที่ได้เจอกัน
เอ้ย
ค่ะเปิดกล้องปีนี้ค่ะของพี่ที
จะเป็นยังไงการกลับมาเจอกันในรอบนี้
หรือเปล่าเดี๋ยวรอก่อนละกัน
เป็นแนวไหนจะเป็นแนวไหน
มีความมีความ เออเคยแบบอะไรกันมาแล้วดราม่ากันมาแล้วคราวนี้จะแบบว่าโรแมนติกคอมเมดี้หน่อย
เออ ก็คือจะตลกใส่กันจนแบบ ฮา
โบ๊ะบ้าอย่างเงี้ย
จะเป็นอีนัททำดวงค่ะ
เออ
คิดว่าใครตลกกว่ากันคะสองคนนี้
อะไรนะ
ใครตลก ใครขับประกัน
ด้วยบท ด้วยบทน่าจะเป็นเบล
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไม่รู้เขา
ไม่รู้ครับ
บัวผัดบัวผัดพันยา
ครับ
เป็นแบบ feel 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 แกนแกนต้อง
ต้องติดตาม
อ๋อแกนแกนจะเปิดกล้องเมื่อไหร่นะ
ติดตาม เอ
คิด่ว่า
อ เร็วๆนี้ค่ะอีกอีกไม่กี่เดือน
น่าจะเร็วๆนี้ครับ
เออเออ
แต่ว่าเรื่องราวน่าจะรอภาพ fitting
อ่
อ่า
เพราะว่ามีคิว fitting แล้วถ้าเกิดว่าเห็น
า
fitting ก็น่าจะพอพอรู้ว่า
เดาออก
โอ๊ยแต่แค่นี้แฟนๆก็ชื่นใจแล้วว่าแบบสมสมใจสมใจอยากแล้ว
ค่ะก็พี่คิงล็อกคิวมานานนะคะ
เออ <laughs> กี่ปีพี่คิวให้พี่คิวรออ่ะ
โอ้ยไม่พูด <laughs> ไม่แต่ว่าพี่คิงคือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบไม่เป็นไรตอนไหนก็ได้ตอนที่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
<laughs> เออ เออ เออโอเคใกล้แล้วเนาะ
ค่ะใกล้แล้ว
อ่ะ insert คู่น่ารักน่ารักค่ะ คิมิโนโตะ
ไปก่อน
ใครก่อนอ่ะ
เวลาเต็มกล้องนี้ค่ะ
ไม่ใครก่อน
เบล
ให้เบลก่อนปะ
เขาต้องรออยู่แล้วว่าเบลก่อน
พี่แจ็คแยก
ไม่ออก
ครับ
ไม่ พี่แจ็คจะเอาไปรอ
อ๋องั้น
เบลรีบไปเหรอ
เอาใครก่อน
ใครก่อนเบล
เพราะว่าเดี๋ยวเขากลับพร้อมกัน
อ๋อโอเค
เอาเหรอ
เพราะว่ามันมีการชุดเดียว
<laughs>
มันมีการชุด
มันเริ่มจะบ้าเลยแกเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เดียวเขามีการชุดเดียว
insert เสร็จนะจะขอจับไมค์ให้ช่องวันหน่อย
เขามีการชุดเดียวได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่มึงเอาอันนี้มาหน่อยมึงแล้วมึงมาอยู่นี่
ไม่ไม่นอนเดี๋ยวร้อนอยู่ ได้อยู่
จะติดไอ้นี่เหรอสปอนเหรอ เจนเดี๋ยวพี่ขอเดี่ยวด้วยนะเดี่ยวแป๊บเดียว ที่จริงอยากได้เบลด้วย
ไม่เขาเขามีการชุดเดียว
เราต้องรอกันคนละสิบนาที
ไปพร้อมกัน
ผมลงไป
แล้วเราจะเอาไง
แล้วพวกเรารีบรันเนาะจะได้ตัดข่าวเร็วๆแล้วคืนนี้จะได้ไปเที่ยว
เออเอาพี่เจมส์รอ
มา
มา
ร่วมรัดเนาะ
เบลก่อน
อาเจมส์ปัญหาพี่เจมส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้พี่แจ็คออกก่อน
พี่แจ๊คนั้นเอาให้อ่านวางนะ จบได้ไหม